บทสวดเพื่อผู้เจ็บไข้ ยังกันจิภิกขเวทุพพลังคิลานกัง ปัญจธัมมาณวิชหันติ ภิกขุทั้งหลายถ้าธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ตัสเสตังปาติกังขังณจิรัสเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ต่อการไม่นานเทียว คือ อาสวานังขยาอนาสวังเจโตวิมุตติงปัญญาวิมุตติง เขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกัตวาอุปสัมปัชชะวิหริสติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว กาตเมปัญจะอิทะภิกขเวภิกขุ ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ อสุภานุปัสสีกายเยวิหารติ เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย อาหาเรปฏิกูละสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร สัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง สัพพะสังขาเรสุอนิจจานุปัสสี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย มรณะสัญญาโขปนัสสะอัจฉตังสุปัฏฐิตาโหติ มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกายแล้วเห็นการเกิดดับภายใน ยังกันจิภิกขเวทุพพลังคิลานกัง อิเมปัญจะธัมมานะวิชหันติ ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ตัดเสตังปาติกังขังณจิรัสเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ต่อการไม่นานเทียวคือ อาสวานังขยาอนาสวังเจโตวิมุตติงปัญญาวิมุตติง เขาจักกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกัตวาอุปสัมปัชชะวิหริสติติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่